ทีนี้นะครับมีหลายคนถามว่าวิธีการทำโจทย์ฟิสิกส์อย่างได้ก็ทำยังไงใช่ไหมหนึ่งก็คืออย่างนี้ครับ หนึ่งคือ อ่านโจทย์ให้เข้าใจครับอ่านโจทย์ เห็นไหม อ่านโจทย์ให้เข้าใจ อ่านโจทย์ให้เข้าใจนะครับ อ่านโจทย์ให้เข้าใจเสร็จเนี่ยนะครับต้องหา keyword สำคัญใช่ไหมมันจะอยู่ในองค์ประกอบเดียวกัน สอง รู้สูตรครับ รู้สูตร โจทย์ฟิสิกส์เนี่ยมันจะมีอยู่3แบบเท่านั้นนะครับหนึ่งก็คือแบบแทนค่าออก แทนค่าแล้วหลุดนะครับอันนี้คือแบบง่ายๆนะครับแบบง่ายๆเลย นะครับนี่คือแบบที่1นะ แบบที่2ก็คือแบบ2 step 3 step แบบ2ถึง3 step เนี่ยไม่ยากนะครับแบบที่3เนี่ยก็คือแบบยากเลย ยาก นะครับโจทย์ทีนี้ผมจะมาบอกนะแทนค่าแล้วหลุดเนี่ยอาจจะอยู่ในข้อสอบโรงเรียนก็ได้ อาจจะอยู่ในข้อสอบโอเน็ตก็ได้ นะครับแต่2ถึง3 step เนี่ยอาจจะอยู่ในข้อสอบ9วิชาก็ได้ PAT 3ก็ได้ PAT 2ก็ได้ พวกนี้แต่ยากเนี่ยนะครับ บางข้อก็อยู่ใน9วิชาสามัญก็ได้บางข้อนะเว้ยไม่ใช่ทุกข้อนะมึง นะฮะ อาจจะ PAT 3ก็ได้แต่ PAT 3เนี่ยนะครับมันจะเกี่ยวกับตัวเลขมาก เกี่ยวกับตัวเลข นะครับเกี่ยวกับตัวเลขนะเว้ย ดังนั้น ความยากเนี่ยนะครับถ้าเป็นยากๆจริงก็อยู่ในโอลิมปิกก็ได้โอลิมปิก ยิ่งโอลิมปิกปีเก่าๆเนี่ยปี53เนี่ยยิ่งโหดทมิฬครับโหดทมิฬ นะเพราะว่าโอลิมปิกปี53ถ้าใครคอโจทย์เนี่ยก็จะว่าปีนั้นมันยากมาก สงสัยคุณออกข้อสอบศูนย์ครับ นะ ก็ประมาณนี้นะครับผังที่คุณจะต้องรู้หนึ่งคืออ่านโจทย์แล้วเข้าใจรู้สูตรนะครับ แต่รู้สูตรเนี่ยคุณจะไปรู้ธรรมดาไม่ได้นะเว้ย รู้สูตรบวกกันกับเก๋าคณิตศาสตร์ครับ เก๋าเลขอะนะครับไม่ใช่ว่ารู้สูตรแล้วทำไงว่าจัดรูปมันเป็นนะจบเกมนะครับคุณจะจัดรูปรู้สูตรก็ต้องจัดรูปเป็น นะครับเช่นเวลาคุณเรียน projectile อย่างเงี้ยนะครับบางคนก็รู้ว่าต้องแยก factor อย่างงี้วะถ้าเป็นโจทย์ที่สไตล์แยก factor นะครับ ถ้า projectile เนี่ยนะถ้าเป็นกรณีที่เป็นตกเนี่ยคุณก็ต้องแยก factor ให้เป็นจริงไหม ทีนี้ เช่นอย่างนี้ครับเช่น t กำลังสองลบ10t 7t 10อย่างนี้ได้ไหม ลบ อย่างนี้ได้ไหม แยกดิแยกทีดิ ก็ แยก factor จริงป่ะ ศูนย์ก่อน นะตามจริงจะให้แยกเนี้ยพลาดนะเว้ยต้องเท่ากับศูนย์อย่างนี้ด้วย นะมันต้องเป็นมันต้องเป็นสมการนะครับเพราะมีเท่ากับ สมการนะเว้ยสมการคือการเทียบเท่าอ่ะ ไม่เห็น นะครับทีนี้คุณก็ต้องเข้าใจว่า อะไรว่าคูณกันได้10อะไรคูณกันได้10บ้างก็คือ5คูณ2ลบ5คูณลบ2จริงไหม ถ้าเป็นจำนวนเต็มเนี่ยถ้าเป็นจำนวนเต็มเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ ทีนี้อะไรว่าบวกกันแล้วได้ลบ7ก็ต้องคู่นี้จริงไหมลบ5บวกกันกับลบ2เนี่ยมันได้ลบ5ลบ2อย่างนี้ บวกเจอลบเป็นอะไรเป็นลบ ก็เป็นลบ7แสดงว่าคู่นี้คือคู่ที่คุณจะต้องมาใส่ในวงเล็บครับคุณก็จะได้ t 0ครับ ทีนี้การที่สองวงเล็บนี้คูณกันจะเป็น0มันจะมีได้2กรณีก็คือกรณีตัวเนี้ย0กับกรณีนี้0อาจจะเป็น0พร้อมกันก็ได้ นะครับ คุณก็จะได้ออกมาเป็นเท่าไหร่ครับเนี่ย x t เท่ากับ5ใช่ไหม ตัวนี้ก็ต้องเป็น t เท่ากับ2นะครับอย่างเงี้ยถ้าคุณไปเรียนคุณต้องเก๋าพวกคุณแยกเวกเตอร์เป็น นะครับไม่ต้องเทพมากนะไม่ต้องเก๋ามากก็รู้พอแค่นี้แหละครับ แต่บางข้อเนี่ยออกโหดกันนั้นออกอย่างนี้ครับ ออก อย่างนี้ อย่างเงี้ย หน้าคุณดูนะอะไรคูณกันได้8มา4 2ถูกป่ะ4 2 8 8คูณ1พวกนี้นะครับมันแยกไม่ได้หรอกครับคุณก็ต้องจัดรูปใช่ไหมมันจะต้องมีเท่ากับ0ด้วย มันแยกได้ไหมไม่ได้คุณที่ต้องใช้สูตรสมการควอดราติกคือในกรณีแยกกำลังสองที่แยกไม่ออก รู้ไหมทำไมถึงแยกไม่ออกเพราะมันเป็นจำนวนไม่เต็ม มันจะเป็นจุดทศนิยมเหี้ยๆไปเนี่ยมันยุ่งยากครับเขาก็เลยเอาใช้สูตรนี้ซะ 2a เท่ากับ t ใช่ไหม เดี๋ยวคุณก็ใช้สูตรนี้เข้าไป นะครับสูตรนี้โคตรลัดเลยนะเว้ย B คืออะไรครับ B ก็คือสัมประสิทธิ์หน้า t ครับ อันนี้คือสัมประสิทธิ์หน้านะ สัมประสิทธิ์หน้า x สัมประสิทธิ์หน้า t กำลังสองนะครับ ตัวนี้คือสัมประสิทธิ์หน้า เอาลบด้วยนะเว้ย ลบ อันนี้คือสัมประสิทธิ์ หน้า t ตัวนี้คือค่าของตัวนะครับ สัมประสิทธิ์หน้า t กำลังสองเขาจะเรียกว่าตัว a ครับ สัมประสิทธิ์หน้า t ธรรมดาเขาเรียกว่า b นะครับ ตัวค่าของที่เขาเรียกว่า c บางคนเนี่ยนะครับ จะไปเอาแค่8ธรรมดาไม่ได้ต้องเอาลบด้วยนะเว้ย เพราะว่าสูตรเขานิยามทั้งหน้าเป็นบวกหมด ลบ b ก็คือลบลบ4อย่างนี้ เห็นไหมวะ เห็นนะ ลบลบ4บวกลบ square root b กำลังสองก็คือลบ4ยกกำลังสอง ลบ 4a คือ1 c คือลบ8อย่างเงี้ย ส่วนด้วย 2a a คืออะไรวะ a ก็คือ1นะเท่ากันกับ t คุณจะได้ t 2ค่าอยู่แล้วเหรอครับ ก็จะได้เป็น4บวกลบ16ถูกไหมฮะ ลบจะลบกลายบวกเนาะ8 4 32หารได้กันกับ2เนี่ย ได้เท่าไหร่ครับเนี่ย48จริงไหม เห็นไหม ถูกป่ะ ส่วนด้วยกันกับ2เนี่ยนะครับ คุณก็จากรูปต่อไปนะครับ ก็ได้นะแต่ถ้าเป็นคุณใช้ความรู้ทางคณิตศาสตร์ก็จะได้อย่างนี้จริงไหม แต่ถ้าความรู้ฟิสิกส์คุณต้องแยกเคสอีกนะครับ ถ้าเกิดคุณหา t ออกมาเนี่ย คุณจะได้เป็นสองค่าจริงไหม คุณจะได้2ค่าอีกแล้ว นะครับ ค่าที่1ก็คือว่า4บวกกันกับ root 48ส่วน2ค่าที่2ก็คือ4ลบ root 48ส่วน2นะครับ ซึ่งเคสนี้คุณใช้ไม่ได้อยู่แล้วล่ะครับ เพราะว่า root 48เนี่ยยังไงมันก็ต้องมากกว่า4อยู่แล้วจริงไหมฮะตัวน้อยลบตัวมากยังไงติดลบ ดังนั้นเวลานิยามทางฟิสิกส์หรือ time เนี่ยจะติดลบไม่ได้ เป็นเวลาในอดีตครับติดลบได้เป็นเวลาในอดีตเราไม่นำมาคิดทางฟิสิกส์อยู่แล้วนะครับเราจะต้องเอาเวลาที่เป็นค่าบวกเท่านั้นนะครับ มันจะต้องเป็น absolute อย่างนี้ด้วย ดังนั้นเวลาเป็นสเกลาร์ จบ มีแค่ขนาดพอ ดังนั้นค่าที่เราได้ต้องเป็นบวกนะครับ เช่นมวลอะไรเงี้ยมวลติดลบไม่มีหรอกนะ ก็ตอบ4บวก root 48ส่วน2นี่คือใช้ความรู้ทางฟิสิกส์นะครับ ใช้ความเป็นจริงกฎทางธรรมชาติ แต่ถ้าคุณใช้ความรู้ทางคณิตศาสตร์แค่นี้พอ แล้วก็แยกแยะทางฟิสิกส์แค่นี้นะครับ